เปิดแล้วข้าวขาหมูซอโบเยาวราชสาขาหนองสมบูรณ์นครสวรรค์ ระหว่างประตู สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ลิ้มชิมรสขาหมูรสเด็ดเนื้อนุ่มละมุนหนังละลายในปากชุ่มฉ่ำน้ำพะโล้ราดน้ำจิ้ม พริกดองแสนกลมกล่อมรสชาติถูกใจจานใหญ่ คุ้มค่าอิ่มจนจุก ร่วมน้ำใจชาวนครสวรรค์ ช่วยอุทกภัยนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ รวมใจชมรมสมาคมชาวนครสวรรค์ส่งสิ่งของซับน้ำตาชาวใต้
มีหนึ่งบทเพลงรักถูกเขียนขึ้นด้วยความรัก ความผูกพันและความเข้าใจ มีหนึ่งคนที่รักจะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเธอได้ยินไหม เมื่อไรที่ลมยังพัดเข้ามาให้เธอรู้ว่าเวลา นั้นมีคนหนึ่งห่วงใยเมื่อไรที่เธอเจ็บช้ำมีน้ำตาจำเอาไว้ว่ามีคนต้องเสียใจ อีกกี่เรื่องราวผิดหวังสอนให้เธอรู้ใช่ไหมว่าเธอมีค่ามากแค่ไหน เธอไม่เป็นไร ยังมีฉันรออยู่ มีความฝันรออยู่ ยังมีรักรออยู่ไม่ไกล